พระธุดงค์กับผีโพง กาลครั้งหนึ่ง กลางป่าใหญ่มีตำนานเล่าขานถึงผีโพง ปีศาจดุร้ายที่มีดวงไฟลึกลับส่องแสงวูบวาบเหนือหัว ผู้ได้พบมันในยามค่ำคืน จะถูกมันหลอกหลอนหรือแม้แต่คาบชีวิต ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปัญญา พระธุดงค์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาธรรม เดินทางมาถึงป่าแห่งหนึ่ง ท่านเลือกปักกลดใต้ต้นไทรใหญ่ริมลำธาร มีชาวบ้านจะเตือนถึงอันตรายจากผีโพง แต่หลวงพ่อไม่หวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้ ยามดึกสงัด ป่าเงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่าน ทันใดนั้น แสงวูบวาบสีเขียวประหลาดปรากฏขึ้นใกล้ๆ จากความมืด แสงนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆ จนกระทั่งปรากฏร่างผีโพง ตัวสูง ผอม แก้งแล่ง มีดวงไฟลอยเหนือหัว ใบหน้าขาวซีดน่ากลัว ผีโพงส่งเสียงร้องใส่หลวงพ่อ ป่านี้ไม่ใช่ที่ของท่าน กลับไปเสียก่อนที่ข้าจะทำให้ท่านเสียใจไปตลอดชีวิต หลวงพ่อปัญญามองมันด้วยสายตาสงบนิ่ง ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า โยม พื้นป่าแห่งนี้มิใช่ของใคร ข้ามาที่นี่เพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มีเจตนารบกวนเจ้าและผู้ใดเป็นอันขาด ผีโพงแสยะยิ้ม ไม่มีใครรอดชีวิตจากที่นี่ได้ หากข้าไม่อนุญาต เจ้าจงเตรียมรับชะตากรรม หรือความตายไว้ซะ เออฮ่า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  ผีโพงเป่าลมจนเกิดเป็นพายุลูกใหญ่หมุนกระหน่ำต้นไม้ พร้อมกับแสงไฟเหนือหัวที่สว่างจ้าจนแทบแสบตา หลวงพ่อหลับตาลงตั้งสมาธิท่องบทแผ่เมตตา เป็นเสียงดังเบาๆในใจ ด้วยคำว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ขอให้เจ้าจงพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความโกรธเกลียดทั้งปวง เสียงสวดมนต์ของหลวงพ่อทำให้ผีโพงชะงัก มันเริ่มแสดงอาการทรมาน โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย มือทั้งสองข้างจับหัวตัวเอง พร้อมส่งเสียงร้อง หยุดหยุดหยุด นี่เอ็งทำอะไรกับข้า เสียงนี้มันแผดเผาเจ้าผีโพงอย่างหนัก หลวงพ่อค่อยๆลืมตาขึ้น พูดด้วยความสงบว่า เจ้าเป็นใครกันแน่ เหตุใดจึงต้องทำร้ายผู้อื่น ผีโพงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้า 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 ข้าเคยเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ข้าเป็นคนโลภ คิดร้ายและเบียดเบียนคนอื่น เมื่อตายไปจึงถูกสาปให้กลายเป็นผีโพง ผู้ไม่มีวันพ้นจากความทุกข์และต้องหลอกหลอนผู้คนเพื่อระบายความแค้น หลวงพ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ความทุกข์ของเจ้ามิใช่สิ่งที่แก้ไม่ได้ หากเจ้าตั้งจิตใหม่ ข้าจะช่วยชี้ทางให้เจ้า หลวงพ่อสวดบทปริยัติและแผ่เมตตาไปยังผีโพง ร่างของมันค่อยๆเลือนลาง ดวงไฟเหนือหัวดับลง มันกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความสำนึกผิด หลวงพ่อ ขอบคุณท่านที่ช่วยข้าพ้นจากความทรมานนี้ ข้าจะไม่ลืมคำสอนของท่านทุกคำ ก่อนที่ร่างของผีโพงจะสลายไป มันกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ป่ากลับมาสงบเงียบอีกครั้ง เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบนิ่ง หลวงพ่อก็นั่งปฏิบัติธรรมจนถึงรุ่งเช้า รุ่งเช้าของวันใหม่ หลวงพ่อเก็บกลดและออกเดินทางต่อ พร้อมกับทิ้งคำสอนอันลึกซึ้งไว้แก่พื้นป่า แม้ผู้ที่หลงผิด หากกลับใจตั้งจิตใหม่ ความสงบก็จะคืนสู่จิตใจของเขาเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ